สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของตัว อ่างซิงค์ล้างจานครับผม ในส่วนจะมีองค์ประกอบอยู่ประมาณหลักๆอยู่สามส่วนครับ ในส่วนแรกก็คือจะในส่วนของสะดืออ่าง จะใช้ ในตัวระบายน้ำทิ้ง เราสามารถดึงขึ้นเพื่อระบายน้ำทิ้งหรือปิดเพื่อขังน้ำไว้ครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของ Overflow ครับในส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนระบายน้ำฉุกเฉินเพื่อไม่ให้น้ำล้นอ่างออกมาภายนอก ส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนของก๊อกน้ำดีครับ หาก คุณลูกค้าใช้งานไปนานๆครับ อาจจะพบปัญหาในส่วนของเรื่อง น้ำไหลช้าหรือไหลเบากว่าปกติ ครับผมวิธีเช็คเบื้องต้นให้คุณลูกค้าเปิดดูที่ใต้อ่างซิงค์ครับ ซึ่งใต้อ่างซิงค์เราก็จะมีในส่วนของท่อน้ำทิ้งหรือท่อหรือท่อ พี แท็บ ส่วนนี้ครับ ให้เราเช็คอาการเบื้องต้น ในส่วนของอาที่เป็นสาเหตุของทำให้น้ำไหลช้าหรือไหลเบา ให้เราเปิดที่กระป๋องตัวนี้ครับ ให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ เพื่อเช็คว่าในส่วนของนี้มันจะมีพวกเศษตะกอนหรือคราบไขมันมา ติดอยู่หรือเปล่า อันนี้ซึ่งจะเป็นปัญหาหลักที่ทำให้เกิดสาเหตุของ น้ำไหลช้า ซึ่งถ้าเกิดว่าในส่วนนี้มีคราบตะกอนอะไรต่างๆ ให้เราเอามาเคลียร์ครีมทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน แล้วจากนั้นเราก็ปิดกลับเข้าไปครับ ซึ่งเพียงเท่านี้ปัญหาของน้ำที่ระบายช้าก็จะ หมดไปครับ